วันนี้เรามาพูดถึงกรณีเอ่อของบ้านแฝดครับในการออกแบบเนี่ยเอ่อเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างแล้วก็เอ่อกับบ้านแถวบ้านอะไรเนี่ยครับมีข้อกำหนดหรือว่ามีส่วนไหนที่เหมือนกันบ้างไหมครับอาจารย์
ครับคือในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็แถวต่างจังหวัดนะครับ คนเนี่ยอาจจะ นิยมซื้อบ้าน
อืม
มากกว่าที่จะไปอยู่คอนโด
ครับ
คอนโดเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับ หมายว่าอยู่ในวัยช่วงทำงาน แต่ถ้าคนที่ มีครอบครัว นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็หาซื้อบ้าน
ครับ
อ่าเพราะ เห็นไหมครับช่วงวิกฤตโควิด
อืม
นะครับ ก็คอนโดเนี่ยก็คนไม่ค่อยอยู่กันเลย เพราะว่ามันขึ้นลิฟต์
ครับ
ช่องเดียวกันเรื่องอะไรกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็
ใช่ใช่
มันอยู่ในเมืองหลวงเมืองใหญ่
ครับ
นะครับ แต่ว่าในส่วนของอาคารบ้านพักอาศัย นะครับ ตรงนี้ก็มีสนามหญ้ามีอะไร เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะนิยมมากกว่า
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งบ้านแฝดเนี่ย ถ้า นะครับราคาที่ดินนะครับ รอบเขตชานเมืองนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับผังเมืองรวมเนี่ย ก็ถ้าเป็นในส่วนที่เป็นสีเหลืองก็คือ การใช้ประโยชน์ที่ดินประเภท อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยอันนี้ก็สามารถทำหมู่บ้านจัดสรรได้
อืม
นะครับ ทีนี้ถ้า แบบประหยัดก็คือเป็นบ้านแถว
ครับ
ทีนี้แบบหรูๆก็เป็นบ้านเดี่ยว
ครับ
เป็นบ้านแฝดเนี่ยก็คือมันกึ่งกลางไง ก็อยากจะว่า
กึ่งกลาง
มีอาณาเขตที่ดินด้วย
ครับ
นะครับ ด้านข้างด้านอะไร
ครับ
ก็ให้บรรยากาศเหมือนกันกับ บ้านเดี่ยว แต่ก็ยังประหยัดพื้นที่เพราะฉะนั้นประหยัดพื้นที่ดิน
อืม ครับ
เมื่อไหร่เนี่ยก็ราคาขายเนี่ยก็ ถูกลงมาทันที
ครับ
นะครับ โอเคครับทีนี้
ทีนี้คำถามเนี่ยอยากจะถามว่าเอ่อใน ที่เป็นบ้านแฝดบ้านแถวเนี่ยต้องเว้นด้านข้างอาคารอย่างน้อยห้าสิบเซนเนี่ยได้ไหมครับอาจารย์
คือไม่ได้
อ่ะก็เลย
คือมันเป็นแบบนี้ครับบ้านแฝดเนี่ยที่ว่างด้านหน้าด้านหลังเนี่ยระหว่างรั้วแนวเขตที่ดิน
ครับ
กับแนวผนังอาคาร ก็ใช้คำว่าแนวผนังอาคารนะครับ
ครับ ครับ
อยู่ในข้อที่สามสิบเจ็ดของกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้า
ครับ
นะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยที่ว่างเนี่ยมันเหมือนกันเลยกับบ้านแฝด
อ๋อ
และบ้านแถว
ครับ
นะครับ บ้านแฝดเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็คือ กรมโยธาธิการเนี่ยตอบมาแล้วว่าที่ว่างตามนิยามข้อหนึ่ง ในกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้า
ครับ
ก็คือพื้นที่ที่ปราศจากหลังคาหรือสิ่งก่อสร้างปกคลุม
ครับ
และสูงจากระดับพื้นดินไม่เกิน หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร อันนี้คือคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นที่ว่างแบบนี้ก็คือการระบายถ่ายเทอากาศแสงแดดส่องหรือปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ่า ครับ
อันนี้คือประโยชน์ของที่ว่าง ด้านหน้าเนี่ยไม่น้อยกว่า สามเมตร
สามเมตร
ด้านหลังเนี่ยก็ไม่น้อยกว่าสองเมตรแต่ด้านข้างเนี่ย มันมีคำว่าที่ว่างด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ที่จะบอกว่า เว้นด้านข้างแค่ห้าสิบเซนเนี่ยได้ไหมไม่ได้
อืม
เพราะมันต้องเว้นด้านข้างเนี่ยไม่น้อยกว่าสองเมตร นะครับส่วนปลายชายคาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือที่ว่างเป็นนิยามตาม
ครับ
นิยามศัพท์ตามข้อหนึ่ง ของกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าที่บอกกันเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องห้ามมีส่วนปกคลุมส่วนยื่นมาเพราะฉะนั้นมัน ยาวมาตลอดจนถึงด้านหน้าเลยนะด้านข้างเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราออกแบบเนี่ยผิดกันเยอะมาก บางคนเนี่ยออกแบบเนี่ยห้าสิบเซนหรือหนึ่งเมตรแต่เนี้ย ถ้ากรณีแบบนี้นะ
อืม
ให้แนะนำเขียนว่าเป็นบ้านแถว
ครับ
อ่าเพราะบ้านแถวเนี่ยเขาไม่ได้กำหนด ที่ว่างด้านข้าง
ครับ
นะครับอันนี้ในกรณีที่เป็นกฎกระทรวงฉบับที่ห้าสิบห้าซึ่งบังคับใช้ในต่างจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าของกรุงเทพเนี่ยต้องที่ว่างด้านข้างเนี่ยไม่น้อยกว่าสองเมตรด้วย
อืม
นะครับบ้านแถวนะครับอันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ของต่างจังหวัด
อ๋อครับ
ครับก็คือไม่ได้นะครับ
ไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์